ข้าแต่มหาราชเจ้า ขอพระองค์อย่าได้ฆ่าเนื้อ เพราะเห็นแก่ข้าพระองค์และมารดาบิดาของข้าพระองค์เลย สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎก โดยอาจารย์เช้า Channel นะครับ เรายังอยู่กับเรื่องของ พระโพธิสัตว์นะครับที่ชื่อว่าสุวรรณสาม นะครับซึ่งเป็น เรื่องการเสวยพระชาติ เป็นมนุษย์อีกชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าเพื่อบำเพ็ญบารมีนะครับ ซึ่งในตอนที่หนึ่งนั้นก็ได้ เล่าเรื่องย่อสรุปให้ท่านได้ ฟังได้ทราบกันไปแล้วว่าเรื่องย่อ เรื่องเป็นอย่างไรนะครับสุวรรณสามเนี่ยเป็นบุตรของฤาษี ที่เป็น นักพรตนะครับที่บำเพ็ญ บารมีอยู่ในป่าหิมพานต์นะครับซึ่งเกิดขึ้นจากการดลบันดาลของพระอินทร์นะครับฤาษีเนี่ยรักษาพรหมจรรย์ แต่ว่าพระอินทร์สงสารว่าต่อไปเนี่ยจะถูกงูพ่นพิษเข้าใส่ตาจนบอดจะได้รับความลำบากมากทั้งคู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย ให้ ใช้ให้ฤาษีผู้เป็นพ่อเนี่ยนะครับใช้มือลูบท้องในช่วงที่เป็นฤดูกาลนะครับก็เลยทำให้เกิดสุวรรณสามซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์เป็นบุตรของเทพเกิดขึ้นมา แล้วก็ดูแลบิดามารดาเป็นอย่างดีแต่ว่าเผอิญด้วยที่ตนเองเนี่ยเป็นผู้มีเมตตาทำให้สัตว์ห้อมล้อมมากมายนะครับ แล้วก็พระราชาผู้ชอบล่าสัตว์ก็ได้ยิงธนูใส่ธนูอาบยาพิษด้วยนะครับจนกระทั่งถึงสิ้นสติไปแต่ด้วยแรงอธิษฐาน ของ ฤาษีผู้เป็นมารดาก็ได้ ทำให้สุวรรณสามเนี่ยมีสติสมประดีกลับคืนมา และก็ดำเนิน การดูแล นะครับ แล้วก็บำเพ็ญเมตตาบารมี บำเพ็ญกตัญญูกตเวทีสืบต่อไป โดยได้ ให้โอวาทแก่พระราชา ตอนนี้ต้องถือว่าให้โอวาทนะฮะ เพราะว่าสามารถฟื้นคืนมาได้ แก่พระราชาว่าอย่าได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีกต่อไปเลยนะครับ ซึ่งก็ด้วยเมตตาบารมีตรงนี้ก็ช่วย สัตว์ในป่าหิมพานต์ได้อีกเป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้เรามาดูเรื่องต่อครับ ซึ่งเป็นช่วง พิสดาร โดยมีการเล่าเอาไว้ในพระบาลีว่าสุวรรณสามชาดกนี้มีสาระสำคัญของเรื่องเป็นอย่างไร เรื่องที่เล่าเอาไว้ในพระบาลี ก็มีอยู่ว่าใน คราวครั้งนั้นเนี่ยนะครับก็ได้มีพระราชาองค์หนึ่งชื่อว่าปิลยักษ์ซึ่งพระราชาองค์นี้ได้มอบราชสมบัติให้พระชนนีปกครอง แล้วพระองค์เองก็เข้าป่าล่าสัตว์ฆ่าเนื้อเพื่อเสวยเป็นอาหารเป็นลำดับมา จนกระทั่งบรรลุถึงท่าน้ำที่สุวรรณสามพระโพธิสัตว์เนี่ยเคยไปตักน้ำเพื่อที่จะเอาไปให้บิดามารดา ใช้สอยอยู่เสมอทอดพระเนตรเห็นรอยเท้าของเนื้อติดตามสุวรรณสามมาเนี่ยเป็นจำนวนมากก็ทรงซุ่มอยู่ณริมฝั่งโกงคันธนูลูกศร ที่อาบยาพิษประทับนั่งเตรียมอยู่ที่นั่นสุวรรณสาม เมื่อหาผลไม้ให้บิดามารดาได้แล้วก็พร้อมด้วยมือถือหม้อน้ำก็ลงไปตักน้ำซึ่งในขณะนั้นเนี่ยสุวรรณสามก็ถูกแวดล้อมด้วยหมู่เนื้อเนี่ยเป็นที่เป็นบริวารเนี่ยเป็นจำนวนมากก็มีเนื้ออยู่สองตัวเนี่ยเดินคู่เคียงกันไปประคองหม้อน้ำวางลงบนหลังเนื้อทรายนะครับทั้งสองตัวลงไปสู่ท่าน้ำเรียกว่าเป็นมิตรกันสนิทกันนะฮะอันนี้เกิดขึ้นเพราะเมตตาของ สุวรรณสามฝ่ายพระเจ้าปิรยักษ์ซึ่งเป็นซึ่งประทับซุ่มอยู่ในพุ่มไม้นั้นเนี่ยก็ได้ทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์เดินมา จึงคิดว่า
เราเที่ยวมาในป่าหิมพานต์นี้ ตลอดกาลนานถึงเพียงนี้ก็ยังไม่เคยเห็นมนุษย์เลย ผู้นี้จะเป็นเทวดาหรือเป็นนาค ถ้าจะเข้าไปไต่ถามดู ถ้าเป็นเทวดาก็คงจะเหาะขึ้นสู่อากาศหนีไป ถ้าเป็นนาคก็คงจะดำดินลงไป เพราะเหตุนั้น เราจะยิงผู้นี้ให้หมดกำลัง แล้วจึงจะถามเรื่องราว
ลำดับนั้น ฝูงเนื้อลงดื่มน้ำกันแล้ว พระโพธิสัตว์ก็จึงค่อยๆลงอาบเหมือนกับพระมหาเถระที่มีศีลาจารวัตรอันเรียบร้อย พอขึ้นจากน้ำนุ่งผ้าที่ทำด้วยเปลือกไม้ที่มีสีแดงผืนหนึ่ง ห่มอีกผืนหนึ่ง เอาหนังเสือพาดเฉวียงบ่า ยกหม้อน้ำขึ้นเช็ดน้ำแล้ววางบนบ่าซ้าย ในคราวนั้นนั่นเองพระเจ้าปิรยักษ์ทรงคิดว่า
ถึงเวลาสมควรแล้วที่จะยิงลูกศร ที่อาบยาพิษนี้ไป
ไปเล็งไปที่ข้างขวาของมานพคนนั้น แล้วก็ให้ทะลุออกข้างซ้าย หมู่เนื้อทรายหรือว่าสัตว์ป่าเห็นพระมหาสัตว์ถูกยิงก็ตกใจ กลัวพากันหนีเตลิดเข้าป่าไปหมด ฝ่ายสุวรรณสามโพธิสัตว์ แม้ถูกลูกศรแล้วก็ยังตั้งสติไว้ โดยประคองหม้อน้ำค่อยๆวางลง หันศีรษะไปทางทิศที่มารดาบิดาอยู่ แล้วกล่าวว่าชื่อว่าบุคคลผู้มีเวรของเรา ในหิมวันตประเทศนี้ ย่อมไม่มีบุคคลผู้มีเวรของมารดาบิดาเราก็ไม่มี กล่าวดังนี้แล้วก็เขาเรียกว่าบ้วนพระโลหิตในปากออกมา เมื่อไม่แลเห็นผู้ยิงจึงกล่าวขึ้นว่า ใครยิงเราผู้ประมาทขาดเมตตาจิตเสียเพียงครู่เดียว ผู้กำลังแบกหม้อน้ำมา ผู้ที่ยิงเรานี้จะเป็นกษัตริย์ หรือเป็นพราหมณ์ หรือเป็นชาวนาอย่างไร ยิงเราแล้วจึงได้ซ่อนอยู่ เนื้อของเราไม่ใช่เนื้อที่คนจะควรกิน หนังของเราก็ไม่ใช่ของที่ต้องการของใครๆ เขายิงเราด้วยเหตุอะไร ผู้ที่ยิงเรานี้เป็นใคร เป็นบุตรของใคร ทำอย่างไรเราจึงจะรู้ ยิงเราแล้วซ่อนตัวอยู่ทำไม คำของสุวรรณสาม เป็นคำที่มีข้อความสำคัญ ยิ่งเนื้อหาของคำพูดก็ไม่เป็นที่ต้องการหรือโกรธใครๆ ด้วยเหตุที่ว่ายิงนั้นก็ไม่โกรธ เพราะคำนี้เนี่ยทำให้ผู้ยิงต้องนึกสะอึกว่าคำว่ายิงเราแล้ว ซ่อนอยู่ตัวอยู่ทำไม คำนี้ก็เป็นคำที่ทำให้ผู้ยิงเนี่ยมันถึงกับทนซ่อนตัวอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในพระบาลีท่านจึงเล่าต่อไปว่า เมื่อพระเจ้าปิลยักษ์ได้สดับก็คิดว่า
บุรุษนี้เรายิงด้วยลูกศรที่อาบยาพิษล้มลงแล้วก็ยังไม่ด่าว่าเราเลยแม้สักคำเดียวเรียกหาเราด้วยถ้อยคำอันน่ารักเหมือนกับคนจับบีบขั้วหัวใจของเราไว้ เราจะออกไปหาบุรุษนี้ในเดี๋ยวนี้เมื่อ
คิดได้ดังนั้นแล้วก็จึงออกจากที่ซ่อนเดิน ไปประทับอยู่ใกล้ๆแล้วก็กล่าวแก่สุวรรณสามว่า
เราเป็นพระราชาแห่งชาวกาสีคนทั้งหลายเรียกเราว่าปิลยักษ์เราสละบ้านเมืองมาเพราะความโลภในเนื้อสัตว์เราจึงเที่ยวหายิงเนื้อมา เราเป็นผู้ฉลาดในการยิงธนู เป็นผู้ปรากฏในชมพูทวีปว่าเป็นผู้ที่มีฝีมือยิงธนูแม่นมากสามารถโกง หรือลดคันธนูอันหนักได้ ถึงช้างผ่านมาในที่ที่เรายิงลูกธนูไป ก็ไม่พ้นจากลูกธนูของเราได้
เมื่อตรัสดังนั้นแล้วนี่นะครับเมื่อพระราชาพูดดังนั้นเนี่ยก็จึงกล่าวต่อไปอีกว่า
เจ้าเป็นใครเป็นบุตรของใคร ทำอย่างไรจึงจะรู้จักเจ้าเจ้าจึงบอกจงบอกนามและก็โคตรแห่งมารดาบิดาของพวกเจ้าให้เราทราบ
พระสุวรรณสามโพธิสัตว์บัดนี้ก็ได้เห็นตัวและก็ได้ฟังเสียงของผู้ที่ยิงลูกศรใส่ตัวเองแล้ว ก็จึงคิดว่าถ้าเราบอกว่าเราเป็นเทวดาเป็นนาคหรือเป็นยักษ์เป็นกษัตริย์อย่างใดอย่างหนึ่งพระราชาองค์นี้ก็ต้องเชื่อเราแต่เราควรกล่าวตามความเป็นจริงเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วก็จึงกล่าวว่าข้าแต่องค์ ข้าพระองค์เนี่ยเป็นฤาษี ชื่อว่าสุวรรณสาม วันนี้ข้าพระองค์ตกถึงปากมัจจุราชแล้วขอพระองค์ยิงข้าพระองค์ด้วยลูกศรใหญ่ซึ่งอาบด้วยยาพิษเหมือนกับเนื้อที่พรานยิงฉะนั้น ขอพระองค์จงทอดพระเนตรข้าพระองค์ผู้นอนจมอยู่ในกองเลือด ขอจงทอดพระเนตรลูกศรอันแล่นเข้าข้างขวาทะลุไปข้างซ้าย ข้าพระองค์ผู้บ้วนโลหิตอยู่ในบัดนี้ผู้กำลังกระสับกระส่ายนี้ขอทูลถามพระองค์ว่าเหตุไรจึงยิงข้าพระองค์ ยิงแล้วจึงซ่อนพระองค์อยู่ในพุ่มไม้ เสือเหลืองถูกฆ่าก็เพราะหนังช้างถูกฆ่าก็เพราะงาพระองค์ยิงข้าพระองค์เพราะอะไรพระเจ้าข้า สุวรรณสาม ก็ถามพระราชา ว่าเหตุไรจึงได้ยิง เพราะว่าดูแล้วตัวตนของสุวรรณสามเองก็ไม่ได้มีค่าอะไร พระเจ้ากบิลยักษ์ไม่ตรัสตอบตามความจริง ได้ตรัส ตอบว่า
เนื้อมาปรากฏในที่เรายิงลูกศรแล้ว แต่เมื่อมันเห็นเจ้ามันก็ตกใจแล้วหนีไป เราจึงโกรธเจ้าแล้วยิงเจ้า
นี่เป็นการหาเหตุอันชอบธรรม ที่จะยิงสุวรรณสามแท้ๆ ซึ่งจริงๆแล้วพระเจ้าปิลยักษ์นี้ก็ไม่ใช่เป็นคนชั่วโฉดโหดเหี้ยมอะไร แต่ว่าดูเหมือนจะปลิ้นปล้อนนิดหน่อย ตอนนี้ไม่ได้กล่าวความจริงกับสุวรรณสาม เมื่อไม่ได้รับทราบความจริง สุวรรณสามจะรู้หรือไม่ และจะทำอย่างไร ก็คงต้องติดตามตอนต่อไปครับว่าสุวรรณสามจะทำอย่างไร และพระเจ้าปิลยักษ์นั้นจะ ทำอย่างไรต่อไปครับสำหรับตอนนี้ ถ้าชอบก็กดแชร์นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไป แล้วก็ช่วยกันชวนกันมากดติดตามครับ เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกยังมีอีกหลายเรื่อง แล้วก็สุวรรณสามก็ต้องถือว่ากำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ ในภาคพิสดารนี้โปรดติดตามตอนต่อไป กดติดตามไว้นะครับ กดรูปกระดิ่งไว้ด้วยครับ เดี๋ยวอัปโหลดตอนต่อไปขึ้นมาปั๊บเนี่ย ท่านก็จะได้ฟังก่อนใครครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ